ถ้าพูดถึงเรื่องหนูแล้วหลายท่านก็เคยประสบปัญหาจุกจิกกวนใจจากหนูชุกชุมในบ้านมากมาย ไม่รู้ว่าจะกำจัดได้อย่างไร เราขอแนะนำวิธีการกำจัดหนูด้วยวิธีง่ายๆ นั่นก็คือการใช้กรงดักหนู เรื่องกรงดักหนูหลายท่านก็เคยใช้มาแล้ว แต่ก็สามารถจับหนูได้ทีละตัว ถ้าหากท่านอยากจะจับหนูได้มากกว่าหนึ่งตัวในคราวเดียวกันแล้วก็ เราขอแนะนำกรงดักหนูรุ่นจับยกครัว รุ่นนี้จะมีจุดเด่นตรงที่หนูสามารถเข้าไปในกรงได้ตลอดเวลา และหนูไม่สามารถออกจากกรงได้ โดยใช้กลไกง่ายๆของแผ่นเหล็กกระดานเปิดปิดถ่วงน้ำหนักของหนู เมื่อหนูตกลงไปในกรง ก็จะถูกแผ่นเหล็กกระดานปิดไว้ แค่นี้หนูก็ออกมาไม่ได้แล้ว เราได้ทำการทดลองและพัฒนาเรื่อยมา ซึ่งเป็นการกำจัดหนูที่ไม่ได้โหดร้ายอะไรเลย กรงดักหนูรุ่นนี้สามารถเอาไปใช้ในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี เพียงท่านนำเหยื่อใส่ลงในกรงด้านล่าง เช่น ข้าวเปลือกข้าวสารขนมปังข้าวจีหรือว่าอาหารที่หนูชอบกัดแทะ ใส่ลงไปในกรงด้านล่าง ส่วนบนกล่องด้านบนก็ใส่เหยื่อแขวนไว้กับเหล็กตะขอบนประตูปิดกล่องเหล็กด้านบนนี้ หลังจากนั้นก็นำกรงไปวางไว้ในจุดที่หนูชอบวิ่งผ่าน วางไว้ในแนวขนานกับฝาผนังเพื่อให้หนูนั้นเข้าง่ายยิ่งขึ้น สิ่งที่ควรให้ความสำคัญในการวางกรงดักหนูก็คือ บริเวณที่วางกรงดักหนูจะต้องเป็นที่ราบ และก็บริเวณนั้นจะต้องไม่มีเศษอาหารอื่นที่หนูสามารถไปกินได้ง่าย เพราะว่าจะทำให้หนูนั้นไม่สนใจเหยื่อที่อยู่ในกรงนั่นเอง ลองนำไปใช้ในครัวเรือนของท่านดูนะครับ สักอันสองอันใช้ไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถลดจำนวนหนูในบ้านเรือนของท่านได้เป็นอย่างดี